วันนี้เราอยู่กับ AION Primus ชลบุรีนะคะ กับเวลาที่แสนพิเศษของครอบครัวพี่สอนนะคะ และรถ HYPTECH HT Premium คันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะถูกใจสีดำ Onyx Black คันนี้ไหมคะ
ถูกใจค่ะดูเรียบหรูดูดีมากเลยค่ะ
มินิกราบขอบพระคุณนะคะ ที่สละเวลาเดินทางจากนนทบุรีมาถึงชลบุรีเลยค่ะ
ยินดีค่ะจริงๆแล้วจะบอกว่าเดินทางไม่ได้ยากเลยแค่ลงทางด่วนมาก็ถึงเลยค่ะมาถึงแล้วก็ว้าวมากเลยค่ะกับรถที่ได้รับถูกใจค่ะ
ขออนุญาตถามคุณสอนสักนิดนึงนะคะ ว่าทำไมครอบครัวของคุณสอนเลือกออกรถคันใหม่กับทางไพมัสคะ
จริงๆแล้วพี่ดูมาหลายแบรนด์มากเลยนะคะรถไฟฟ้าพอมาเห็นรถคันนี้พี่สะดุดตาเลยรู้สึกว่าข้างในใหญ่กว้างนั่งสบายและที่สำคัญที่ถูกใจที่สุดคือเรื่องของแบตเตอรี่นี่แหละค่ะที่รับประกันจนตลอดอายุการใช้งานเลย
คุณอ้ำล่ะคะถูกใจอะไรในรถคันนี้คะ
ส่วนหนึ่งก็มองว่าระยะทางในการวิ่งเนี่ยมันตอบโจทย์นะครับแล้วก็ข้างในแลดูโอโถงความกว้างอะไรต่างๆเนี่ยมันแลดูดีด้วยโครงสร้าง ของพี่นะครับก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ
พี่ก็ตัวสูงใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วอย่างหนึ่งที่พี่ชอบนะคะที่เลือกรถคันนี้เพราะว่าพี่อ้ำเขาเนื่องจากอายุเนื่องจากโครงสร้างเนาะเวลาที่ขับรถมาเยอะๆนะคะรู้สึกว่ามันจะเมื่อยมันจะล้าก็จะมีที่นวดหลังให้เราเวลาที่พี่อ้ำเหนื่อยจากการขับรถไกลๆเราจอดเนี่ยสามารถปรับตรงบทพักผ่อนทุกอย่างจะปรับให้เราอัตโนมัติหมดเลยโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย
น้องเพิ่มล่ะคะชอบอะไรในรถคันนี้
ส่วนตัวเพิ่มนะครับก็ชอบที่วางแท็บเล็ตที่สามารถเอาไว้ดูหนังเล่นเกมได้ แล้วก็ชอบที่วางเท้าครับเพื่อเพิ่มความสบายในการนั่งข้างหลังเพิ่มมากขึ้นครับ
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ตัดสินใจเลือกรถคันนี้เพราะว่าในเรื่องของราคาที่คุ้มค่ามากกว่าหลายๆรุ่นที่ไปดูมาค่ะแล้วก็เชื่อนะคะว่าไพมัสได้จะดูแลเราได้อย่างมืออาชีพมากกว่าที่อื่นค่ะเลยตัดสินใจเลือกให้ไพมัสดูแลค่ะ
วันนี้มินิขอเป็นตัวแทนพวกเรา AION Primus ชลบุรีนะคะ ขอขอบคุณพี่สอนแล้วก็ครอบครัวค่ะ อย่าลืมนะคะเข้าใช้บริการครั้งต่อไป เรื่องรถให้ไพรมัสดูแลค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
เรื่องรถให้ไพรม์มัสดูแล